แม่นแม่น
ความเชื่อ
อ่า
เพิ่นเฮ็ดให้เห็น
ใช่
แล้วก็คือเพิ่นอัน
อ่ะปกปักรักษาลูกหลานนี่ล่ะให้อยู่ดี
ค่ะ
เขียนให้เบิ่งนี่
อันเจ๊ย้ำไม่ก็ดูค่ะ เอฟ ซี
มืออีกเทื่อหนึ่งครับ
สี่
สี่
สี่ตัวแรกตัวที่สองสาม
สาม
ตัวที่สามศูนย์
อืม
สี่สามศูนย์
งามอยู่นี่เนาะ
งามเลยงาม
ชุดเดียวเลยบ่เจ๊
งวดที่ผ่านมาสาม
เพิ่นบ่ให้สองตัวบ่ครับเจ๊ ครับ
สองโตยกให้ผมเบิ่งไงในใจของเกมากตัวใดสองโต
สองโต้
สองตัว
รับตาเบิ่งนะครับ
บอก ก็ได้ครับ สู้มือให้
สู้มือให้เพิ่นเอาก็ได้เจโซสอง
สองตัวมีสองครับ
สองตัวมี
สอง
สองสี่อืม
สองสี่
แม่นแท้เด้อคนชิงลูกแล้วเด้อนี่เด้อ
ลงพิมพ์มาพิมพ์
สองตัว
เรียบร้อยครับ
คนชิงลูกแล้ว
บอกแล้วแต่พิมพ์เรียบร้อย
ลงพิมพ์กับพิมพ์เรียบร้อยแล้วยาก็ให้เรียบร้อยแล้ว
ย่าโซ่
เป็นแนวทางเด้อ
ผมกลมแดงๆบ่ครับ
ย่าโซ่
ยาโซ่บ่
เสรภูมิร้อยเอ็ด
โชคหรือ
อืม
โซ่โซ่
โซ่โซ่อ๋อยา
โซ่
เขียนถูกบ่ค่ะ
โซ่
ถือกบ่นี่ถือกบ่
ตัวนี้บ่ครับสามตัวกับตัวนี้สองตัวกับตัวนี้ครับถูกต้อง
เอาจับโซ่ให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ค่ะ
ย่าโซ่โซแล้ว
เอาเอาใส่หน้าเอือกแน่อย่าไปโปกหน้างามๆน่ะผู้ใดก็อยากเห็นแต่หน้างามๆเจโซ่นี่ล่ะย่าโซ่ร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
สี่สามศูนย์กับสองสี่ครับแคปแคป
หันมาหันมาแล้วพี่น้องมีแค่นี้สามตัวหางเดียวสองตัวหางเดียว
แคป
หยุดแน่หยุดจักหน่อยเอาลงบ่เห็นหน้า
สามตัวสี่สามศูนย์
โอเค
สองตัวสองสี่
สี่สามศูนย์กับสองสี่เนาะสี่สามศูนย์กับสองสี่นะครับ
กดไว้
ใครไม่กดไลค์ไม่กดแชร์
สามเจ็ดใช่ไหมเจ๊
ขอให้
งาม
หวย
เข้าอยู่ดอก
เอ้าคนใดกดไลค์กดแชร์คนนั้นมีโชคบ่
แม่นแม่นผู้ใดกดไลค์กดแชร์ผู้นั้นมีโชค
ใครไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ไม่มีโชคเด้อ
ไม่มีโชค
กับย่าโซ่
ฟังแต่ซื้อโลดเนาะ
เอาเผากดเด้อเผากดพี่น้องเผากดสี่สามศูนย์สองสี่สี่สามศูนย์สองสี่ครับ
เจเป็นให้บ่หลายโตนะครับ เอาสมุดปากกามาจดไว้เด้อครับเด้อสี่สามศูนย์กับสองสี่นะครับเจ็ดโซ่เสรภูมิร้อยเอ็ดนะครับ
ครับผม
เจโซ่
ทั้งเกโซทั้งยาโซลงพิมพ์ก็ได้
หันนี้นะครับหัน
ขอถ่ายรูปนะครับผมหนึ่งสองสาม
ของแท้เด้ บอกตัวใดออกตัวนั้นนี่นี่พี่น้อง แม่นจ้ะบอกตัวใดออกตัวนั้น
ครับ
แคปหน้าจอ
ก็ออกบอก
บอกตัวใดออกตัวนั้น
บอกตัวใดออกตัวนั้น
แม่นจ้ะว่างหันเพิ่นให้สามเจ็ดเม็ดเดียว
ไม่ใช้
สามเจ็ดเม็ดเดียวงวดก่อน
ว่างหันสามเจ็ดเม็ดเดียว
ออกตัวนั้นนะครับ
จ้ะ